รรู้จะ
อะไร
ถ้าใครเข้าตอนแรกอะผมไม่เคยชอบแกเลยนะเว้ย
ห่อเป
ให้กูพูดตรงๆป่ะ
อ๋อปรับเป็นห่อศพเหรอ
เรื่องอะเกิดจากอะไรใช่ป่ะเรื่องแซะกันอะกูจะบอกให้ เกิดจากไอสัตว์นรกตัวหนึ่ง โอ้มีมันว่ะดูนี้มันสุดแล้วเฮีย กูว่า กูยังดูยังติดเลยเนี่ย JK อะ
อ้าวกูให้ขยับไปอีกที่หนึ่ง ปกติปะ
ปกติแล้วลุง
น่ะรถอยู่นู่นรถไม่ได้อยู่นี่รถอยู่นี่
ลุงมันกินเวลาลุงไปเยอะนะต้องว่าต้องแข่งอ่ะมันต้องเลื่อนเวลานะเว้ยเนาะ
โดนยิงประเทศเปล่าวะไม่แน่ใจวะไม่รู้วะ
จบตี 2อ่ะต้องเลื่อนเวลาเพิ่มเวลาเข้ามา มันเสียเวลานะเนี่ยต้องบอกเขาอ่ะ เอ้ยต้องถามเพื่อนก่อนเพื่อนมัน
คนเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ต้องเพิ่มเวลาให้เขาด้วยนะมันจะได้แบบไม่อ้างไม่
มีแค่นี้เหรอ
ที่เหลือน่าจะโดนห่อ
นู่นไม่นี่กันเนาะคุณดูเนาะ
เฮ้ยเนี่ยมึงแคสกันกระจุยเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ปกติ
เนี่ยพวกเราแคสกันเยอะจัดเลยตรงเนี้ย เนี่ยมันมีคนแคสกันเยอะจัดเลย
เขาเลื่อนอ๋อเขาเลื่อนแล้วโอเค โอ้เกมรัวๆเลยดูดิ
เพื่อนผมไปไหนหมด
อะไรนะ
เอาผมหายแล้วผมหายแล้ว
เขาหายกันหมดเลย
ลุงรีประเทศได้ไหมล่ะหรือยังไงอะ
ต้องบอกแอดมินนะเด็ก
มันเป็นที่ข้างบนเหรอผมไม่รู้ว่าตอนแรกไฟมันก็ไม่เป็นนะ เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นอีกแล้วอะ
มันไม่เป็น
เป็นเหรอ
ลุง
น่าจะ section เกินหรือเปล่าครับ
ลองขยับรถไปตรงนู้นน่ะลงไปนู่นน่ะตรงนู้นเลยน่ะไปสี่แยกตรงนู้นเลยอ่ะไปสี่แยกนู้นดีกว่าไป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 
เออผมเป็นอีกแล้ว
ไอ้เซิร์ฟไปสี่แยกนู้นดีกว่ามึง cast ใช่ปะ
ไม่แท้อ๋อใช่
เรา
ไปไปไปสี่แยกนู้นไปสี่แยกนู้นขึ้นมาดิ
เป็นป่ะพี่เธอ เขาไปอีกทางหนึ่ง
ด่าไอ้หลงทีครับมันหิวแสงไม่ลืมหูลืมตา
ปวดว่าสี่แยกตรงนี้ เขาไปอะไรตรงนู้นกันอ่ะ
เอางี้น้องไม่ต้องให้พี่ด่าหรอก
อ้าวไม่มีใครตามมาเขามึนอะไรวะเนี่ย
พี่ว่าปากพี่อะไปด่ามันอะมัน
กูอธิบายผิดเหรอวะอ้อน
ไม่มีประโยชน์อะเข้าใจปะมันไม่มีประโยชน์
เขาน่าจะไปหาเพื่อนครับ
เอาสิริ
งั้นเรารอตรงนี้นะ
ด่าก็พอแล้ว เนาะคนดูเนาะ
สามแยก
ให้สิริด่าก็พอแล้ว ด่าแบบคำหนึ่งเจ็บคำหนึ่งเจ็บเจ็บคำหนึ่งเจ็บเจ็บ
ผมเห็นคนค้างครับลุงแล้วก็แคสสองรอบเลย
กูก็เห็นเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยแคสหลายรอบจัดน่าจะเป็นที่ตรงนั้นปะ
นั้นมันรถดูดด้วยลุง
ใช่เหรอ
อย่าเห็นรถดูด
ครับปล่อยรถลงรถดูดด้วย
ลื่นๆเลยลุงไม่ต้องให้อย่าเพิ่งให้ใครเข้าเมือง สายใหม่เลยลุง
ลุงเข้ามาแล้วลุงเข้ามาแล้ว
เอาจริงๆอ่ะถ้าใครรู้จักถ้าใครเข้าตอนแรกอ่ะผมไม่เคยชอบแกเลยนะเว้ย
ต่อให้
แต่พอแบบรู้จักแก
มึงรับบอลดีแค่ไหนสุดท้ายรับความจริงไม่ได้มึงก็ควยอยู่ดี
จริงๆอ่ะ
ไอเตี้ยไอเฮีย
โอ้โห ขอบคุณครับ เอาจริงอ่ะถ้ารู้จักลุงจริงๆอ่ะ มึงฟังกูปากกูนะถ้ารู้จักลุงแกจริงๆอ่ะแกคล้ายๆกูทุกอย่างเลยเว้ย ข้างนอกหน้า stream อ่ะแกแบบเหมือนคนแบบนี่เลยนะแต่แบบ พอแบบ ไม่ได้ stream แกเป็นคนละคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแก
สตาร์บ็อกซิ่งเปิดแล้วไปหาเดินเล่นไหมพี่
มันยังไงอ่ะมัน แกรู้อะว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ กูบอกให้ แกบอกทุกอย่างคือผลประโยชน์หมด มันแดกแล้วหมูเหนียว
พี่คะ
ครับ
หนูอยากเจอพี่จังหนูชื่อหมีนะคะหมี
หมีอะไร
แหลมอ่ะ
มีกระแหล่มพ่อมึงอ่ะ จาก R34 ไม่เอาให้แกซะ R34 อ่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเมื่อวานนี้เล่นกันอุ้มกันปกติห่อกันปกติทุกอย่างปกติหมดเลยมีวันเนี้ยตอนแข่งแล้วมีปัญหา test แล้วเขา test กันหลายหลายวันด้วยเขา test กันอะ ผมก็ยังงงอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร ไอห่อพวกห่อเมื่อวานนี้ก็ห่อกันปกตินะไม่นานเลยอะ
ไม่อะแกบอกว่า
ไฟก็นานอยู่แต่ก็ไม่ได้นานมากแป๊บเดียวก็จบก็มาห่อ
ผมมีอยู่ 3ล้านใช่ไหม 3 ล้านแกบอกว่า
ห่อปงห่อเป
เราจะจ่ายแกเดือนเท่าไหร่
เฮ้ยเมื่อวานนี้เราห่อเปกันได้
มันต้องจ่ายเดือนละ5-6 แสนแล้ว
ตอนที่
ไม่ได้
ผมห่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับลุง
ต้องชุบแล้วมาฆ่าใหม่
ใช่ก็
ผมก็เลยคิดว่าไว้ก่อนเลย
ชุบแล้วก็รีใหม่
โอเค
หลงแสงยิงเซิร์ฟเปล่า
ได้ใช่ป่ะเมื่อวานนี้ดึงไปหลาย
ได้
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ใหม่แล้วก็ห่อได้ปกติเลย
เมื่อกี้เขา
ออกเข้าใหม่แล้วห่อได้เหรอ
ทีละคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ออกเข้าใหม่แค่ตื่นขึ้นมาใหม่แล้วก็ตายใหม่ก็ห่อได้เลยไม่จำเป็นต้องออก
ล้มนานเกินมาครับ
เพื่อนเนี่ยอย่างนี้เขาจะเพิ่มเวลาไหมเพื่อน
ฮัลโหลครับ
ว่า
เพิ่มนะเพิ่มนะ
ตอนเนี้ยกรณีที่มันขัดกัน
คุยกันอยู่
เรื่องเวลาห่อ
แป๊บนึงนะ
เออ
ที่มันเป็น3 นาทีเนี่ย คือทางสตาร์ทางสตาร์เขาเลยว่าเออมองว่าเราควรปรับเป็น10 นาทีไหมเฉพาะกิจกรรม
ควรปรับไป15เลย
อ่ะแล้วสาม
มึงกับลุงรักกันขนาดนี้ฝั่งนั้นจะไม่ชักดิ้นชักงอเลยหรอ
อ๋อหมายถึงห่อศพหรือห่อเป
ห่อศพ
ให้กูพูดตรงๆป่ะ
อ๋อปรับเป็นห่อศพเหรอ
เรื่องอ่ะ เกิดจากอะไรใช่ป่ะเรื่องแซะกันอ่ะกูจะบอกให้ เกิดจากไอสัตว์นรกตัวหนึ่งทำไมวะทำไมกูจะคุยกับเขาไม่ได้ มึงเป็นพ่อกูเนี่ยมึงสั่งกูอ่ะแบบให้กูไปคุยกับคนนู้นคนเนี้ยมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเนี่ยชีวิตกูกูอยากคุยกับใครเรื่องของกู ถึงกูไม่ชอบกูก็คุยเป็นเฮียอะไรอ่ะคนเรามันไม่ชอบกันจะไม่ต้องคุยกันตลอดเลยเหรอให้หน้าส้นตีนมึงกำหนดชีวิตกูเนี่ยนั่นแหละ มันก็เลยยาวมาถึงทุกวันเนี้ยมึงไม่ชอบ แล้วกูต้องไม่ชอบด้วยกับมึงเหรอมึงไม่ชอบเรื่องของมึงดิกูคุยได้หมดอ่ะ
ปกติคือเขาต้องห่อเปนะเอ็กหมายถึงห่อศพ
บอกให้เรื่องเกิดจากตรงนี้แหละจุดเริ่มต้นอะไม่ต้องไปหาอะไรเลย
เขาไป reset เปอีกถึงเพราะสคริปต์ fam อ่ะมันคือการห่อเปนะเอ็กนึกภาพออกปะมันคือการห่อเปแล้วเอา
อย่าไปเหมารวมเลยครับ
ถ้ามันเกินเวลา
มันเป็นแค่ตัวบุคคลหนึ่งอ่ะก็เหมือนผมอ่ะ
นั้น
มันเป็นแค่ตัวบุคคลเดียว
จะได้คุยกับเขาให้
หมายถึงอะไรไม่ตอนเนี้ยก็คือ reset เปไปแล้วมึงก็ปรับเวลาศพไปประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีก็ได้แต่เปอ่ะมึงต้องประมาณสัก40 นาทีเลย คือเปมันต้องห่อได้ตลอดไม่ใช่หรอ
ได้ครับได้ได้
คนรอควรได้รับโอกาส ผมไม่รู้อ่ะ ผมคิดว่าคนอ่ะ มันแค่ในเกมเว้ยมันคุยกันได้หมด ในเกม ถึงเขาจะเหี้ยถึงเขาจะขนาดไหนมันก็คุยกันได้อ่ะ จะไม่ให้กูไปคุยเลยเหรอ มันก็กระไรอ่ะ กูแบบไม่ได้แบบ
พี่มาลีคะหนูขอถามหน่อยได้ไหม
สูงส่งขนาดนั้นโดยการแบบ
ในดัม
ไม่ต้อง
มี่ยมจริง
ไม่เอาใครแล้วก็แบบ ไม่ได้อะไร
แก้ยังไง
กูเป็นคน friendly อ่ะโทษทีมึง
เขาเป็นอยู่นะเขาหลุดเยอะจัดเลย
ผิดคนแล้วที่จะไม่ให้กูไปคุยกับคนนู้นคนเนี้ย
section ให้อยู่ว่ามัน
กูคุยได้หมด
เปล่าเมื่อกี้เนี้ย
เกิน
แต่เมื่อกี้เนี้ยคนเกินใช่ครับเกินเยอะเลย
ไม่ชอบมึงที่ไปคุยกับลุงก็บอกให้มันเดินไปให้10 ล้อหามวะ
ดู stream ก็ได้มึงจะมาดูทำเหี้ยอะไรสถานการณ์จริง
เออ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนไปเกาะลุงคนดู200-300พอเอาลุงกูยับ
เฮ้ยอย่างง่วงนะเว้ยไอ้เชี่ยแก้ได้นะเพื่อนไม่เสียหายนะ
แก้ได้แก้ได้
เสียงไอโอดีโคตรดังเลยอะ
ชิวชิว
ไหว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 
จริงๆครับคนดูเรื่องเกิดจากตรงนั้นเลยโอเคเนาะ คนที่บอกว่าเรื่องเกิดจากอะไรคนดูก็น่าจะรู้
ให้เขาหอบเปรย์
ใครว่าจริงบวกหนึ่งแบบนี้เรื่องเกิดจากตรงนั้นเลย
พี่คะหนูอยากเจอพี่จังหนูชื่อหมีนะคะหมีกะแหลมอ่ะ
ผมชอบไอ้คนที่แบบเป๋ยไตแบบแรกๆเนี้ยผมชอบ ความคิดมันน้อยดี ออกตัวเร็วดีฟรีล้อฟรีล้อดี
ประกาศได้ปะหมายถึงไอ้พวกไทยมุงอ่ะมึงดู stream ก็ได้ปะ
ดีแล้วที่พูดแบบนั้นมันจะได้รู้ว่าใครคิดกับเรายังไง
จริงๆอีกนะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วเราจะเริ่มตอนไหนเนี่ยเวลาผ่านไปนานจัด เวลาหานานจัดเลยนะน้อง
FiveM มันแคบครับถ้าแบบว่ามันก็มีแค่นั้นนะ มันก็มีแค่นี้แบบว่า ยิงกันอีโมนู่นนี่นั่นทำอะไรไม่ได้เลยวะ ก็ไปดูหลายๆเซิร์ฟดิ ก็เห็นทำเหมือนในสตาร์นะก็มีหลายเซิร์ฟครับที่ทำเหมือน ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาทำดีก็มีคนเล่นก็โอเคแล้ว มันเป็นช่องทำมาหากินของเขาเว้ยแล้วก็ผู้เล่นเขาพึงพอใจอยากเล่นประเทศไหน ประเทศไหนมันดีเขาก็เล่นประเทศไหนมันไม่ดีเขาก็ไม่เล่นอ่ะมันอยู่ที่คุณภาพของเมืองด้วยเอาพูดตรงๆเนาะ ถูกปะ
ขอโทษด้วยไหม
เขาไปบริหารต่อได้ดีก็โอเคอ่ะ
เราทำงานกันไม่เนียบโทษจริงๆครับ
เดี๋ยวพี่รอทาง LK เข้ามาอยู่ประมาณ2 คนครับ
มึงไม่ชอบก็เรื่องของมึงส่วนกูจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของกูโทษหลงพิมพ์ผิด
อ๋อโอเคครับเยอรมันน้อง
ตอนนี้ผมไม่กลัวว่าผลแพ้ชนะมันจะเป็นยังไงหรอกจริงๆอ่ะกลัวเขาไม่สนุก
อย่ากินหน้า stream สิพี่เดียวเขาตัดไปลงกลุ่มจะไม่หล่อนะ
ผมยังเซ็งเลยนะตอนนี้ผม
กินให้แม่งแม่นกินให้พ่อให้แม่มันดู
ไม่ได้
จะได้ตัดไป
ปกติแฟมถ้าพูดตรงๆนะแฟม
มันทำทรงอีโก้เยอะลูกอีกระหรี่หิวแสงดอกทองช้างเย็ด
กูใกล้เอ๋อ คนก็มาห่อได้แต่ทำไมอันนี้มันเหลือ5 นาทีมึง3 นาทีวะกูงงว่ะ
ถ้าน้องหลุยได้ปลดใบดูทรงฝั่งนั้นดิ้นกันใหญ่แน่พี่
ไป40 นาที
มันจะดิ้นอะไรไม่ใช่ประเทศของพวกมันมันมาเสือกเหี้ยอะไรมึงมาเดือดร้อนอะไรแทนพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย มึงบ้าเปล่าไอ้ควยมึงเดือดร้อนไอ้เหี้ยอะไรแทนพวกกูเนี่ย เย็ดแม่มึงเอาเวลาของพวกมึงที่อย่างนั้นอย่างเงี้ย ไปทำของพวกมึงให้มันดีดีกว่า เออ แค่นั้นแหละ ผมจะไม่พูดถึงคนอื่นนะ แว่นอะไรที่คนดูพิมพ์มาผมจะไม่พูด
ต้อง
พูดแค่คนคนเดียวครับ
ว่ารีเหอะไหม
ผมว่าคนอื่นเขาไม่ได้อะไรกับผมอะผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาอะ
ตรงที่พี่ยืนอะพี่ต้องออกมาข้างนอกครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรแล้วครับ